แน่นอน นี่คือบทความฉบับแปลเป็นภาษาไทยสำหรับช่อง YouTube ของคุณเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า Kia Tasman พร้อมตอนจบสำหรับวิดีโอ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปชมหนึ่งในรถกระบะที่ถูกจับตามองมากที่สุดในตลาดโลก นั่นคือ Kia Tasman สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุด Kia ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในด้านรถ เอส ยู วี และรถยนต์นั่งที่มีดีไซน์ทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำหน้า ตอนนี้กำลังก้าวเข้าสู่ตลาดใหม่อย่างเต็มตัวกับ Tasman รถกระบะโครงสร้างตัวถังบนเฟรม Body on Frame คันแรกของพวกเขา และนี่ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดาแต่เป็นคำประกาศอันกล้าหาญของ Kia ว่าพวกเขาพร้อมจะท้าทายคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Ford Ranger และ Isuzu D-Max บนเวทีโลกอย่างเต็มตัว ชื่อ Tasman มาจากทะเลแทสมันซึ่งสะท้อนถึงจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยและความแข็งแกร่งของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ สองตลาดหลักที่ Tasman จะเปิดตัวเป็นที่แรก Kia ไม่ได้แค่ดัดแปลง เอส ยู วี เดิมให้กลายเป็นกระบะแต่สร้าง Tasman ขึ้นใหม่จากศูนย์โดยออกแบบให้รองรับสภาพถนนที่ทรหด รับน้ำหนักบรรทุกได้มาก และทนต่อสภาพแวดล้อมสุดโหดขณะเดียวกันก็ยังมอบความสบายและความหรูหราตามแบบฉบับของ Kia ตั้งแต่แรกเห็น Tasman ก็สะกดทุกสายตาด้วยด้านหน้าทรงเหลี่ยมแข็งแรง กระจังหน้ากว้างพร้อมโลโก้ Kia ที่เด่นชัดและไฟหน้าเลดที่ให้ลุคทันสมัยแฝงความดุดันซุ้มล้อขนาดใหญ่ยางหนาและความสูงจากพื้นที่โดดเด่นแสดงถึงศักยภาพในการลุยแบบออฟโรด Kia ออกแบบมาได้อย่างลงตัวทั้งด้านความแข็งแกร่งและความพรีเมียม ทำให้เหมาะทั้งกับผู้ใช้สายลุยและผู้ใช้ในชีวิตประจำวัน ภายใต้ฝากระโปรง Kia Tasman สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตร ซึ่งอาจพัฒนามาจากรุ่น Sorento โดยให้แรงบิดและพลังลากจูงที่เพียงพอ มีข่าวลือว่ารุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร หรือเวอร์ชันไฮบริดอาจตามมาในอนาคต เพื่อรองรับมาตรฐานสิ่งแวดล้อมสากลและมอบทางเลือกเพิ่มเติมให้กับลูกค้า ตัวเลือกเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติก็มีให้เลือก รวมถึงระบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อนสี่ล้อ เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ในหลายกลุ่ม ตั้งแต่ช่างฝีมือจนถึงนักเดินทางสายลุย ภายในห้องโดยสาร Tasman ยังคงกลิ่นอายการออกแบบสมัยใหม่ตามแบบฉบับของ Kia มีแผงหน้าปัดดีไซน์สะอาดตาหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ มาตรวัดดิจิทัลวัสดุคุณภาพสูงและพื้นที่เก็บของมากมาย Kia ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยและอุปกรณ์อัจฉริยะ ซึ่ง Tasman ก็คาดว่าจะอัดแน่นด้วยระบบช่วยขับขี่ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางขับขี่กล้องรอบคันและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง และขึ้นอยู่กับรุ่นอาจมีที่ชาร์จไร้สายเบาะอุ่นเย็นและซันรูฟพาโนรามาซึ่งถือเป็นความหรูหราหาได้ยากในรถกระบะทั่วไป กระบะด้านหลังของทัสมันออกแบบมาเพื่อใช้งานจริงคาดว่าจะมีปลั๊กไฟในตัวห่วงยึดสัมภาระและพื้นกระบะที่ทนทานนอกจากนี้ เกียยังอาจมีอุปกรณ์เสริมจากโรงงาน เช่นแร็คหลังคาพาดคลุมกระบะและแพ็กเกจออฟโรดเพื่อให้ลูกค้าสามารถปรับแต่งรถให้ตรงกับการใช้งานของตัวเองได้อย่างเต็มที่ สิ่งที่ทำให้ Kia Tasman สองพันยี่สิบห้า น่าตื่นเต้นไม่ใช่แค่เพราะมันคือรถกระบะใหม่ แต่เพราะมันคือสัญลักษณ์แห่งความทะเยอทะยานระดับโลกของ Kia Tasman ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อขายแค่ในบางประเทศ แต่มีแผนเปิดตัวในหลายภูมิภาคตั้งแต่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ไปจนถึงแอฟริกาใต้ ตะวันออกกลางเอเชียบางส่วน และอาจรวมถึงอเมริกาเหนือในอนาคต ถือเป็นก้าวที่กล้าหาญเมื่อพิจารณาถึงการแข่งขันอันดุเดือดและความภักดีของลูกค้าในตลาดรถกระบะ เกียกำลังเดิมพันครั้งใหญ่บนจุดแข็งของทัสมันที่รวมความแกร่งความหรูหราและความคุ้มค่าเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งอาจสามารถดึงดูดผู้ใช้ที่เคยยึดติดกับแบรนด์ดั้งเดิมมายาวนาน หากพิจารณาจากเสียงตอบรับที่ล้นหลามจากภาพทีเซอร์และรถต้นแบบ ทัสมันมีศักยภาพที่แท้จริงในการเขย่าวงการรถกระบะทั่วโลก ในยุคที่รถกระบะกลายเป็นยานพาหนะอเนกประสงค์ ที่ผสานความแกร่งของรถทำงานกับฟีเจอร์หรูแบบ เอส ยู วี Kia Tasman สองพันยี่สิบห้า ก็มาถึงในเวลาที่เหมาะสมที่สุดไม่ว่าคุณจะขนของไปในป่าลึกขับบนทางหลวงหรือขับในเมืองทัสมันก็พร้อมจะตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไม่เหมือนใคร ทั้งแข็งแกร่งทันสมัยและมีความสามารถรอบด้านอย่าละสายตาจาก Kia Tasman สองพันยี่สิบห้า เพราะนี่ไม่ใช่แค่บทใหม่ของเกียแต่มันอาจเป็นเกมเปลี่ยนครั้งใหญ่ของวงการรถกระบะเลยก็ว่าได้ ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะครับ หากคุณต้องการให้แปลงเป็นคำบรรยายใต้คลิป YouTube แท็ก หรือหัวข้อคลิปน่าสนใจ แจ้งมาได้เลยครับ